เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูไข่ ต่อนะคะ ไข่กรอบค่ะ เดี๋ยวเราดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ผักสลัดค่ะ เฟื่องฟ้าค่ะ ทานได้ค่ะ ยอดตำลึงค่ะ ทานได้ ใบกะเพราค่ะ มีไข่ไก่นะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็ซอสพริก แล้วก็ ผักข้างบ้านค่ะ ก็มีดอกไม้ที่ทานได้ แล้วก็ผักที่ทานได้ ใบตำลึง ใบกะเพรานะคะ แล้วก็ดอกเฟื่องฟ้า แล้วก็ดอกอัญชัน แล้วก็ผักสลัดค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยแป้งทอดกรอบนะคะ ของอะไรก็ได้ค่ะ ไข่ไก่2ฟองนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลา แล้วก็เกลือค่ะ ก็ใส่แป้งทอดกรอบ4ช้อนโต๊ะนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ก็มีอัญชันใบกะเพรา แล้วก็ แต่ละหน้าแล้วแต่เรามีนะคะที่บ้านใส่